เลยครับ
เอ้ยเฮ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 ้ย
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่ที่ช่อง Non My Day นะครับผม วันนี้เรากำลังจะเดินทางกันไปที่เขาค้อกันนะครับ และตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ลพบุรีก่อนนะครับผมเพื่อไปพักสักหนึ่งคืนครับผม แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางไปที่เขาค้อกันนะครับ ครับวันนี้เราก็มาทั้งหมดประมาณ6ลำนะครับผม แล้วก็กระบะเซอร์วิสอีก1ลำนะครับ ส่วนมากจะเป็นCBR 500 ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีของคาวาประมาณ2ลำครับแล้วก็กระบะสวิตสิงโต1ลำครับผม ครับอันนี้เราก็ขับแบบชิลๆครับผมสไตล์สายการบินครับไม่เร่งรีบเท่าไหร่ครับผม ถึงไหนถึงกันครับผมลุยต่อครับลุยต่อ
นี่ครับผม กำลังเตรียมอาหารครับ ลองใช้กล้องก่อน
มาถ่ายหนาสดอยู่นะ
มัว นี่กำลังเตรียมอาหารครับ โอ้วันนี้แดดแรงมากเลยครับ โอ้โหรถตากแดดครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้รถของพี่โต้ง JP นะครับผม หล่อๆอะไรล้อทอง อันนี้ ER ของพี่บอลสายยกครับ ที่จริงแกไม่ยกหรอกครับ ฉายาแกเฉย ล้อทองเหมือนกันครับผม อันนี้รถของพี่นิรันดร์นะครับ ผู้นำขบวนนะผมนี่ หล่อๆเลยครับเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรครับ คันนี้ โอ้โห CBR 500 อันนี้ตัวเก่านะครับ ล้อทองหล่อๆเลยฮะ แล้วก็ CBR 500 ปี 2019 นะครับ คันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะฮะล้อทองโอ้โหล้อทองทั้งกลุ่มเลยครับเนี่ยดูดิ1 2 3 4 คันโอ้โห จะมีสีดำอีกคันหนึ่งนะตอนนี้สีดำไม่อยู่ไปธุระนะครับผม ฮะ อันนี้คือบ้านพักของ กลุ่มไบเกอร์ของเรานะครับผม อันนี้เป็นกระบะเซอร์วิสนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารนะครับ ตอนเย็นนี้ไม่รู้ว่าจะไป เที่ยวไหนยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรา พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ วันนี้เราก็ แรกๆว่าจะไปไอ้ที่พักก่อนนะครับ ก็เลยแวะมาที่วัดผาซ่อนแก้วก่อนนะครับ มาไหว้พระสักการะหลวงพ่อก่อนนะครับ โหวันนี้คนเยอะมากเลยครับ รถก็ติดครับ ที่จอดหาโคตรยากเลยครับ นึกว่าจะไม่มีที่จอดแล้ว ครับ นี่เราก็เจอที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผม โอ้โห นึกว่าจะไม่เจอแล้ว เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดก่อนนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรกันนะครับผม
กราบสวัสดีครับผม วันนี้เราสายการบิน Biker My Rayong ได้มาเยือนผาซ่อนแก้วครับผม
วัดดิ
ก็วัดผาซ่อนแก้วไง
อ๋อเหรอ
แก้วแก้ว ทุย
ไปวันนี้ไบค์จะพาทัวร์นะครับ เพราะว่า
ทัวร์ดิ
เกิดที่นี่นะครับ
ทัวร์ต้องทัวร์
พาทัวร์
ใช่
ไม่ใช่พาทัวร์
พูดไงว่าร้านหลีแถวอยู่แถวไหนไปหมดเนี่ย
อันเหรออยู่หลังเขาใช่ป่ะ ได้ยินข่าวว่ามีลูกสองคนอยู่ที่นี่ป่ะ
เปล่าต้อง
จะพาผมไปส่องเมื่อไหร่วันไหนอะ
ฮะ
จะพาผมไปส่องวันไหนอะ วันไหน
ก็ เองไปก่อนพี่แล้วอ่ะ
เนี่ยพี่บอกว่าจะพาผมไปอยู่
ตากล้องประจำทีมนะครับผม
เปลี่ยนเรื่อง
อันนี้คนเจ้าชู้ประจำทีมนะครับ
นี่หัวหน้าทีมผู้นำครับทำอะไรครับผม
ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูป
แทบนอนเลยอ่ะ ผู้นำ
เดี๋ยวเอาใหม่
เนาะ เกิน พี่นิรันดร์ครับผมเราจบจากนี้เราจะขี่ไปไหนต่อครับ
ไปภูทับเบิกครับ ทีนี้ขึ้นภูทับเบิกครับ
จะทันไหมครับเนี่ยจะกลับมาทัน
เราไม่ได้เดินนะครับวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อเราไม่ได้เดินนะครับจบครับผมเกม นี่
โชเฟอร์รถ service เรา service
สวัสดีครับ
โชเฟอร์รถ service
ครับผม
ต้องออกมาแล้วต้องออกมาแล้วต้องออกมาขี่ด้วยกันนั่นโหล
ทริปหน้าครับผม
สวยมากฮะ ลมอย่างเย็น
วิวเหรอ
สาวครับผม สวยมากน่ารักมากเลยครับ
ดีดิ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ที่พักของเรานะครับ ชื่อว่าบ้านไร่รื่นฤดีนะครับผม ก็วิวที่นี่สวยมากเลยครับผม
15 ชั่วโมงโค้ด
รู้สึกยังไงครับผมกับการออกทริปเขาค้อครั้งนี้ครับผมพี่ไปครับ
ไปเที่ยวไหนจันทบุรี
หมดครับ
อำเภอบางจัน
หมดอะไรครับ
เกลี้ยงเลยครับ
อะไรครับ
ตังครับน้ำมันก็หมดครับ
โอ้โหตายแล้วครับ เป็นไงครับเทโค้งเขาค้อ
รู้สึกดีครับ
มันมาก
มันไหมฮะ
มันครับถ้ามันจะอยู่ในป่าครับ
อ๋อมันที่มันอยู่ใต้ดินใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ทุยพาม
คุณเล่นมุกอะไรครับเนี่ย
ไม่มี
2.50 บาท
อันนี้นั่งรออะไรครับเนี่ย
นั่งรอกลับบ้าน
อ๋อนี่ครับกำลัง
สวย
นั่งรอเตรียมกลับบ้าน
รอคุณนิรันดร์เจริญกิจ เจริญกิจวะ
และพี่คนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ยทรง
กำลังคัดรูปสวยๆครับผม
ผม อย่างที่เลยทำไมไม่
โอ้โหอะไรเนี่ยทรงอะไรเขาเรียกว่าทรงอะไรครับเนี่ย
ดูหัวงอก
ทรงเมียทำไมวิธีไบเกอร์
พี่นิรันดร์ว่าไงครับ กับทริปเขาค้อนี่
โอ้โหประทับใจครับประทับใจ
โอ้โห
โอ้น้องๆมีความสุขพี่ก็ดีใจแล้ว
ครับผมครับต่อให้พี่โก้งอะ
หมดครับหมด
คันนี้โอ้คันนี้สุดเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหเส้นขอบเลยฮะ
หมดครับหมดหมดตังค์เนี่ยมาเนี่ยหมด
ไอ้ไบร์ทไปไหน
ครับสวัสดีครับวันนี้ เสียงผู้บรรยายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Non My Day ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านไร่รื่นฤดีนะเขาค้อ เรากำลังจะออกจากที่พักไปที่วัดผาซ่อนแก้วกัน วันนี้เรามากัน7 คันนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันนะครับผม
คัน 5 คัน
เมื่อเช้าไปเที่ยวภูทับเบิกมาครับไม่ได้ถ่ายไว้ครับเสียดายมากเลย
5 แล้วก็ CBR 500
พอดีกล้อง แบตมันหมดนะครับเลยไม่ได้ถ่ายไว้
4 คัน เยอะมากเลยครับ วันนี้เราอาจจะได้ดูการเล่นโค้งหนักๆนะครับผม ท่อมันมีแต่ลั่นๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเราจะไปแวะกินปลาที่อำเภอวิเชียรที่บ้านรุ่นพี่ก่อนนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับต่อครับผม
เดี๋ยวเราเหลือภาพนึงนะครับเราเจอกันใหม่
กราบสวัสดีอีกครั้งครับผม หลังจากที่เรากลับมาที่เขาค้อครับ ลงมาเราก็มาพักที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ บ้านบุมะกรูด ตอนนี้ก็ทำอาหารกันกินอยู่นะครับผม เผาปลาทริปนี้ยาวเหลือเกินครับผม
อ้าวเราอาจจะให้เขาทำยังไงอะ โอ้ยจะให้ทำไงอะบ้าเปล่า แล้วมาบ่นทำไมเนี่ย เออ
ที่วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับ
เขาไปส่งบ้าน
บรรยากาศโคตรดีครับผม นี่บ่อปลา ตอนนี้ใส่ดางนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แต่บ้านผมเขาเรียกดาง ดักปลา บรรยากาศโคตรได้เลยครับ ตรงนี้เป็นภูเขาข้างหลัง เป็นไงครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เด็กชายไบเกอร์ เมียด่าแล้วครับ
ด่าสิครับ
ด่าว่าอะไรครับผม
คุณพาผมมาดื้อแล้วมันก็ต้องด่าผมครับ
อ้าวเหรอ พี่ผิดใช่ป่ะเนี่ย
ผิดครับ
ไม่ต้องกินนะป่ะ
กินครับหิว
<laughs> ไอ้นี้มีใครด่าปะเนี่ย ไอ้เด็กน้อยเนี่ย
ไม่กลัวเมีย
<laughs> ไม่กลัวเมีย เพราะว่ามันยังไม่มี
เอาเลยป่ะ
อันนี้โดนด่าหมดทุกคนนะ อันนี้ก็โดนด่าครับ เป็นไงครับสัมภาษณ์หนะครับ น้องเจ
ชิวๆครับผม
ชิวๆ กลับไปนี่หัวแตกชิวๆป่ะครับ
นี่น่าจะไม่ชิวแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูรุ่นใหญ่ครับทำอะไรรุ่นใหญ่ หลังจากที่เราเที่ยวภูทับเบิกมันมาแบบเพลียมาก รุ่นใหญ่หลับแล้วครับผม สกปรกเว้ย
จอดกระบะคู่กับพี่เลยนะน้ำอ่ะ
ปลาตะเพียน
เพียนเป็นตัวใหญ่แต่ว่า
ขันเป็นมีเซอร์วิสนี่เอาไปลาบไปด้วยเนาะ
ก้างมันเยอะ
ต้องก้อยดิ
ลาบไปแล้วก้อยนะ
ต้องสับละเอียดอ่ะ
ทำไมปลาถึงตัวใหญ่ๆมีเยอะ แสดงว่าคุณไม่ได้กินเลยใช่ไหมคะ
เอาลงจากตัวปะลุง
ไม่ได้กินเลยเหรอ
อะไรรังแกปลาว่ะ
มันกลับมาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายดิ เฮ้ย อนาจารปลาว่ะ
เดี๋ยวเขาหากูทารุณสัตว์ปะเนี่ย
ทารุณสัตว์อ่ะ ฮะทารุณสัตว์อ่ะ
ทำไมจังเลย
หักคอมัน
ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
เซ็นเซอร์ต้องเซ็นเซอร์ไม่ได้เลยเขาหากูทารุณกรรมสัตว์ นน
เอาเกลือหายไปไหนข้างนึง
เทมา พอแล้วครับลุง เลยครับ
โอ้หลายมีแต่รถใหญ่ๆจังซี่
เฮ้ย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 
โอเค
ก็เลยแวะมาหา ทำนะจ้า
มา
อันนี้เกี่ยวใครเนี่ย
ยกนี่ออกไป เดี๋ยวเราไล่ตัวฝั่งนี้ออกก่อน
ขูด
เออ เจ
สุกไหมเนี่ย
งาพี่อา
ฮะ
เอาของอร่อยยอม
ขาว
ไม่เอา
สุกไหมพี่
ถูกแล้ว
ดูเลยดูเลย
มา บอย โอเคพอดี
พี่โต่งแกจับปลาอยู่
เฮ้ยมันต้องทอดดิมก็ดีเหมือนกันนะเนาะทอดไม่เหม็นคาวด้วย
ทอดก็ไม่อร่อยพี่
ใครว่าไม่กินปลาอ้อยมั้ง
อ้อยไม่กิน ไปกินปลาเผา
ของอร่อยนะ
ถึงมันมาได้มันก็ไม่กินหรอก นี่อะไรเนี่ยใบ หนูไม่กินปลาซื้อหมูให้หนูเลย
ไม่มันไม่กินจริงไม่กินเลยพี่ไหนไม่เอาเลย มันมากินดิไม่ได้ทาย
มาดูไหม
แทะ
แพ้
ก้างติดคอ
บอกเลยว่าจัดว่าเด็ดจริง
สดๆอย่างนี้มันก็เด็ดเลย
ฮะ คาวไหม
ไม่คาวหรอก
เอาถ่าย
ครับ นี่เรากำลังกินอาหารญี่ปุ่นอยู่นะครับผม
เมียก็
ทีมไบเกอร์นะครับ กำลังกินอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
โดนเมียด่าครับผม
ลามเมียง
นี่ครับผม
โดนด่าไป
ลามเมียง
กินไปโดนด่าไป
พี่เกียร์ถ่ายรูปเนี่ย
อันนี้จานไปจัดให้ฮะ
ครับกลับไปโดนจัดแน่ครับเมียครับ
เจ๊ถ่ายรูปลง